กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เที่ยงแพงหมดสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอน พบพ่อกับส่งพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง ถ้าพี่น้อง เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ช่องว่าช่องชื่อว่าพ่อน้องนำโชควันนี้อากาศก็ เป็นครึมๆพี่น้อง ครึมฟ้าครึมฝนมัน ตื่นมากับ ฝนตกฝอยๆพี่น้องมันก็เศร้ายิบๆแล้วมันก็เศร้าไปเลยพี่น้อง ครัวน้อยเฮาก็เฮ็ด สาวการ์ตูนเฮ็ดกินเรียบร้อยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเฮ็ดนะพี่น้อง แกงปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้กินต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำกิน หากหากยาเนาะพี่น้อง แกงอะไร เปิดเบิ่งกันพี่น้องโอ้แกงปลาข้อน้อยพี่น้อง สาวการ์ตูนเฮ็ดแต่เช้าๆ ปิดไว้ก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเสียงนกเสียง นกฮ้องแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตกอยู่มื้อนี้พี่น้อง มืดครึ้มมาอยู่ สาวการ์ตูนกำลัง แต่งผ้ากิน แต่งกับข้าวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ยิ้มนึกว่าได้อิหยังมากิน
แกงปลา
แกงปลาข้อน้อย
ปลาข้อน้อยตัวบ่ใหญ่นะ
ตึกได้สองสามมื้อแล้วพี่น้องตึกมาไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
แช่แต่ตู้เย็นนะ
กินสองคนคือตักหลายแท้
โอ้ยตักทำอีนี่ละ
เต็มถ้วยอาญาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง บ่เช้าดอกสบายแล้วบัดนี้
สวยแล้ว
เจ็ดโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง
แกงผักสไลด์มาใส่เนาะ
อืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงปลาข้อน้อยใส่ หอมหัวผักบัวเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
หอม
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องข้าวเย็นนี่ครับ
ไปดีก็ซ้อมพี่น้อง
ข้าวเย็นเพิ่ง
กินอยู่นะ
ข้าวเย็นก็ละสั่น
กินข้าวเช้าน้ำกันนะพี่น้องเนาะ แกงปลาข่อ
บายดีพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำพอน้องน้ำโชคแล้วพี่น้อง กินข้าวเช้าน้ำกันมัน แกงปลาข่อน้อยใส่ หอมหัวบัวนะพี่น้อง แซ่บแท้ แซ่บแจ่ว
เดี๋ยวยังก็ หอมหัวบัวข้างหน้านะ
แม่น
เขาว่ายัง
หอมหัวบัวเนาะ
ว่ายังก็ หัวหอมบัว
ใช่ป่ะ เนี่ยคือหอมหัวบัวเนี่ยหัวหอมบัว
เนาะกับหน้ากับหลังเนาะเนาะ
เนี่ย ใครป่ะ
เจ้า
หอมหัวบัวใครป่ะเนี่ยหัวผักบัว
หัวหอมบัว
แล้วตัวหอมหัวบัว งงเหรอพี่น้อง
หอมยังก็ยากกินกิน
นี่พี่น้อง
ทำตัวโต ครับตัวเลยจังเม็ดปลาตัวนี้หน่อย
โอเค
มามากู
หึ
แม่จะเพชรเถาะกระเพาะข่อยนั่นระเบิดถิ่มเลย เรียกกระเพาะ ไม่กินพักเนาะ
อืม หึ
เอามาพริกมากัดสิ
บ่
ว่าบ่เผ็ด
มันจะกินได้ไหม ไข่มดแดงแซ่บไข่มดแดง กินบ่ได้
เอาหมูแดงมันจะใช้
มันจะกินได้ปะ
ใช้สุดได้
กินได้บ่ไข่มดแดงไหน
อืม อืม
อะไรโทษ ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หมดแล้ว หวานมาแล้ว กินไหมพี่น้อง
อย่าว่าจามผู้สาวจนเนาะ
จามเมื่อกี้นี่พี่น้อง
คนเศร้าไปกินหวานอีกมันอดบ่ได้พอดี
คือตอนใหญ่เหรอ
เอาเห็ดตอนไหน
ตัวนี้จะคำใหญ่เลยเนาะพี่น้อง
ตัวหนึ่งเห็ดสองตอนเนาะ
อืม มันนี้สร้างตัวใส่เสื้อแดงแล้วมั้ย บ่เห็นเคยใส่เสื้อ
ใส่อยู่ตะกี้
อย่าถูกเลือดแป้งกับสีแดงลงก้อนบ่
อืม
มันยังเด่นบ่ เวลายังงามกับสีแดงไว้ก่อนเนาะ
ให้แม่นจะเสือ
เป็นแต่เสือคือเก่า
เสือก็บ่ได้เสือดอกนิดเอง
เสือยิบเอียง
อืม มันใส่หอมบ่ได้เนาะเฮ้ย เราใส่หอมแบบใส่ผักตัวสิบ่ได้ ไม่อื้ออื้อลง
เสือที่มีผักแห้งตัวทีมเนาะพี่น้องมีแต่ตัวนี้แหละผัก
ก็ซื้อเอาแล้วค่ะ
มันอื้อ
อืม
แซ่บแล้วสนุกกับพ่อ
แซ่บอยู่แต่มันมีแต่แกะต้นปลาพวกมันมีผัก
ผักนี่เนาะ
ผักกระแยงแห้งเลยนะ
อืม แค่ที่ว่าแกงป่าเนาะ แกงผักกันแล้ว
แกงปลาเริ่มมีสผักมั้งไหม
จะเอาผักสไลด์ใส่ กินบ่เป็นบ่
มันท่านจะกิน
มันจะเป็นผักสไลด์จริงเนาะ
มันได้ถามผู้เฒ่า คำถามผู้เฒ่าเคยลืมถามปลาแหลมถามปลาแหลมเบิ่งก่อน กินได้อยู่ ถ้าเรากินได้น้ำมันก็แล้ว
เป็นหยังคือถามผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นเคยทำ
คือเลือดบ่คือกัน
เลือดบ่คืออยู่แต่บางอย่าง เพิ่นว่ากินได้เฮาก็กิน
คือน้องสาวเห็นว่าเนาะ ออกมากินผักคาบแล้ว
นั่นล่ะเพิ่นแข็งแรงเลือดเพิ่นดี
ดอกแห้งๆกัน แกงปลาดุกใส่หมด
อืม ปลาดุกเอาไว้ป่น ป่นกิน
แกงปลาบ่มีนะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำเต็มหม้อ น้ำจะสดบ่ได้เนาะมันก็บ่มีละ
มันแห้งมันบ่น้ำเด้อ
อืม มันก็นะหมูท่านได้โพดครับ
เดี๋ยวนะ
อืม
มันแห้งมากทาลายเยอะ
มาไล่นะ
ตายแล้ว นอนดีแท้ไหม มาสุก
ตื่นแต่ดึก
จะดึกอย่างโม
ตีสี่
ลงมาหนึ่งเขานะ
อืม ปลาแกงไล่กินมาเบิดคือเก่า
กินหมดคือเก่า
อืม
ไปบอกเจ้านะบอกเอง เก่งร้ายเจ้า จะกินหมดคือเก่าเจ้า ไปบ่กินหมดเด้อ
มันเบิดแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เป็นลั่นเป็นลั่นอยู่
อืม สามชั้น เป็นหมูสามชั้นนั่นเนาะลูก
กินหน่อยสิมีแห้ง
มีคือเก่า
กินหมดเด้อเขาเขาเย็นนะ ลีกนะ
วันนี้นะไปให้เลือกกินอยู่
โอ้มีแต่คอยกินนะเสร็จแล้วเนาะ กินแล้ว
บ้านเจ้ากินข้าวเย็น คืออิ่มไว้
อิ่มแล้วนะอิ่ม แล้วก็กินหลายปานใดบ่ปานนั้น
ได้เหรอ
เอออิ่มไว้นะคือเน่าคือกินไว้เข้าใจว่าคือใจบำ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 เนาะ
ที่ข้าวไปทางไหน
เคย เคยกิน
ขาเคยคนขาเดียวเลย ทีนี้ว่าฟ้ากินฟ้าติไปตีซึก อยากกินไก่ตัวนี้เด้
หากินเนาะ โอ้หลักลายอันก่อไผ่ก่อนเด้เนาะ
เสียงธรรมศาสตร์ไปแล้ว
เห็นบ่ เห็นว่า เก็บภาพไว้เพียงเท่าเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้พ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี